ค่ะสำหรับท่านนะคะที่ยังไม่เข้าใจ MMM นะคะก็จะขออธิบายนิดนึงนะคะว่า MMM คืออะไรนะคะ MMM นะคะก็เป็น community นะคะซึ่ง มีชาวรัสเซียคนหนึ่งนะคะชื่อเซอร์เกย์ มาโวดีนะคะได้ ดีไซน์ concept นี้ขึ้นมานะคะ เป็น community ที่ช่วยเหลือกันทางด้านการเงินนะคะโดยมีคอมพิวเตอร์กลางนะคะเป็นตัวจับคู่ให้เท่านั้นเองนะคะแต่การโอนเงินเนี่ยนะคะจะโอนโดยตรงระหว่าง participant to participant เองนะคะ อย่างเช่นนะคะเราก็จะมีคนจำนวนหนึ่งนะคะเข้ามารวมตัวกันใน community นี้นะคะโดยการสมัครเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ของ MMM นะคะ MMM ก็จะทำการบันทึกไว้นะคะว่ามี participant หรือว่าผู้เข้าร่วมใน community นี้ทั้งหมดกี่คนนะคะ สมมุติว่า คุณ A นะคะคุณ A วันนี้นะคะเข้าร่วม community คุณ A มีเงินอยู่500 บาทนะคะอาจจะเป็นเงินที่ยังจะไม่ใช้นะคะไม่จำเป็นต้องใช้เนี่ยคุณ A ก็เอามา บอกระบบนะคะว่าเนี่ยฉันมีเงินอยู่500 บาทนะคะถ้าใครต้องการช่วยเหลือเนี่ยส่งรายชื่อมาได้เลยนะคะเดี๋ยวฉันจะทำการให้ความช่วยเหลือนั้นนะคะ ระบบก็รับทราบแล้วนะคะว่าคุณ A เนี่ยมีเงินอยู่500ที่ต้องการให้ความช่วยเหลือใครก็ได้ใน community นะคะ แล้วก็ผ่านไปอีกสัก2 3 4 5 วันหรือเป็น10 วันก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะมีคุณ B นะคะคุณ B ได้ส่งเรื่องขอความช่วยเหลือเข้ามาทางระบบนะคะเช่นตอนนี้ฉันมีความต้องการใช้ จำนวน500นะนะคะ ระบบก็จะทำการ search หานะคะแล้วก็มาจับคู่กันนะคะระหว่างคนที่ต้องการให้ความช่วยเหลือกับคนที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะหลังจากนั้นนะคะระบบก็จะทำการแจ้งรายละเอียดของคุณ B ไปที่คุณ A นะคะว่า ตามที่เธอได้ร้องขอว่าอยากจะให้ความช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งใน community นี้วันนี้มีคุณ B นะคะซึ่งมี detail ดังนี้นะคะต้องการความช่วยเหลือให้โอนเงินให้คุณ B ตามเลขนี้นี้นี้นะคะคุณ A ก็คือจะมีหน้าที่โอนเงินโดยตรงให้กับคุณ B นะคะเงินจะไม่ผ่านระบบตัวกลางใดๆทั้งสิ้นนะคะ หลังจากนั้นคุณ B นะคะเมื่อได้รับเงินแล้วคุณ B ก็จะทำการ confirm ให้คุณ A นะคะก็จะทำให้คุณ A มีสิทธิ์ที่จะ ขอความช่วยเหลือในครั้งต่อไปนะคะซึ่งระบบนี้ก่อนที่เราจะขอความช่วยเหลือเราจะต้องให้ความช่วยเหลือเพื่อนก่อนนะคะ ซึ่งคุณ A นะคะหลังจากที่ได้ช่วยเหลือคุณ B ไป500แล้วนะคะระบบนะคะก็จะทำการนะคะตั้งแต่วันแรกเลยนะคะที่คุณ A ได้แจ้งระบบมาว่าต้องการ จะให้ความช่วยเหลือใครสักคนหนึ่ง500นะคะระบบก็จะเริ่มคิดเปอร์เซ็นต์สินน้ำใจซึ่งอยู่ที่ประมาณวันละ 3.33% นะคะต่อวันถ้าเกิดว่าทำ task MMM Extra ทุกวันนะคะโดยรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน ข้างในอีกทีหนึ่งนะคะ คุณ A นะคะก็จะสามารถที่จะขอความช่วยเหลือนะคะได้เท่ากับ 500 บวกกับ 100% ต่อเดือนนั่นเองนะคะ สมมุตินะคะถ้าคุณ A นับตั้งแต่วันที่ได้บอกระบบไปนะคะว่ามีเงิน 500 บาทต้องการให้ ที่จะให้ความช่วยเหลือใครก็ได้นะคะ นับจากวันแรกถ้าเกิดนับไป 30 วันนะคะคุณ A ก็จะมีสิทธิ์ที่จะขอความช่วยเหลือจาก community ในจำนวนเงิน 1,000 บาท หรือว่า 1 เท่าตัวนั่นเองนะคะนี่คือความสวยงามของระบบนะคะถ้าถามว่าแล้วระบบเอาเงินที่ไหนมาจ่ายให้คุณ A จาก 500 เพิ่มเป็น 1,000 ล่ะนะคะ คุณเซอร์เก้นะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินในวันนี้กับเงินในวันพรุ่งนี้มันมีค่าไม่เท่ากันนะคะแต่ส่วนมากเนี่ยธนาคารนะคะแทนที่จะให้ดอกเบี้ยเวลาเราฝากธนาคารเนี่ยเพียงพอแต่ธนาคารกลับขี้งกนะคะให้เราน้อยเกินไปนะคะ แล้วธนาคารเอาไปทำอะไรนะคะก็จะเห็นที่ว่า banker ทำไมรวยจังเลยนะคะ แล้วก็ธนาคารเอาไปสร้างตึกนะคะในย่านที่ทำเลดีมากเลยนะคะแล้วก็ตกแต่งภายในอะไรอย่างที่เราเห็นนั่นแหละค่ะมีกี่สาขาทั้งหมดนะคะซึ่งเงินเหล่านั้นเนี่ยท่านเซอร์เก้ก็บอกว่าแทนที่จะเอาไปทำแบบนั้นทำไมเราไม่เอามาช่วยคนใน community แล้วก็โอนกันเองในการขอความช่วยเหลือให้ความช่วยเหลือนั่นเองนะคะนี่ก็คือเป็นไอเดียคร่าวๆของ MMM นะคะ ในส่วนของโปรแกรม MMM นะคะก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะหมายถึงว่าตัว คอมพิวเตอร์ตัวนี้นะคะก็คือ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคุณ A นะคะคุณ A เนาะ จะมีตัวนี้นะคะเราก็คือมีหน้าที่กดให้ความช่วยเหลือเห็นไหมคะศัพท์คำว่า provide help ก็คือให้ความช่วยเหลือนะคะ get help ก็คือรับความช่วยเหลือนั่นเองนะคะ การให้ความช่วยเหลือนะคะเราก็จะกดนะคะให้ความช่วยเหลือ นี่นะคะก็คือ read warning นะคะไม่มีการันตีใดทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็กด next ไปนะคะแล้วก็ตอนนี้การช่วยเหลือกันเป็น Bitcoin นะคะซึ่ง Bitcoin เนี่ยข้อดีก็คือถ้าเราโอนกันทั่วโลกแล้วเนี่ยค่าธรรมเนียมจะน้อยมากๆเลยนะคะซึ่งการให้ความช่วยเหลือใครสักคนนะคะมัน สมมติว่าเราให้ความช่วยเหลือที่100นะคะเงิน100ยังไม่ต้องการใช้ select ไปนะคะแล้วก็จะให้ความช่วยเหลือทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็100นะคะซึ่ง100เนี่ยจะแปลงเป็น Mavo นะคะ Mavo นี่คืออะไร Mavo นี่คือ เงินในระบบซึ่งสามารถเติบโตได้ที่ 20-100% ต่อเดือนนั่นเองนะคะก็กด next ไปนะคะ next อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคนะคะเนี่ยค่ะความช่วยเหลือของเราก็จะขึ้นมาตรงนี้นะคะวันที่14วันนี้นะคะ มีเงิน100ที่ยังไม่ต้องการจะใช้จะต้องการให้ความช่วยเหลือไปนะคะแล้วก็รอรายชื่อนะคะหรือว่ารอคิวนะคะที่รายชื่อจะมาให้เราโอนให้เพื่อนนั่นเองเนี่ยค่ะอันนี้โชว์ที่เคยโอนให้เพื่อนทั้งหมดนะคะเนี่ยค่ะเขาส่งรายชื่อมานะคะพร้อมจำนวนเงินแล้วก็เป็นเลขบิตคอยน์นะคะเราให้อิงตามเลขบิตคอยน์นะคะก็มีหน้าที่ที่จะโอนไปให้เพื่อนที่ชื่อนี้นะคะตามเลขนี่คือเลขบัญชีบิตคอยน์ของเขานะคะโอนเท่านี้โอนไปบัญชีนี้ ในปริมาณเท่านี้บิตคอยน์นั่นเองนะคะ โอเค นี่คือในส่วนของ dashboard นะคะก็คือมีแค่นี้ให้ความช่วยเหลือกับ Get Help หรือว่าช่วยเหลือนั่นเองนะคะ ในส่วนของ Mavo หรือว่าเงินของเราเนี่ยเราอาจจะเข้ามาดูตรงนี้ได้นะคะ ก็หลักๆนะคะมันจะมี Mavo ที่เรากดไปเมื่อกี้นะคะเขาเรียกว่า Mavo 20-100% หรือว่าเป็น Mavo ตัวที่สามารถที่จะเติบโตได้ 20-100% ต่อเดือนนะคะ Referral Bonus ก็คือโบนัสการชวนคนนะคะเวลาเราชวนใครเนี่ยทุกครั้งที่เขามีการ PH เนี่ยนะคะระบบก็จะให้เรา 10% นะคะ ส่วน Accrued Interest นะคะก็คือการ ได้ดอกเบี้ยนะคะหรือว่าสินน้ำใจที่เพิ่มขึ้นนะคะจากการที่เรา ให้ความช่วยเหลือนะคะอย่างเช่นนะคะที่เห็นเนาะ ตรงแดชบอร์ดนะคะ เพียงแค่เรานะคะบอกว่าเราต้องการให้ความช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งนะคะ100 USD เนี่ยนะคะระบบนะคะก็จะเริ่มคิด ดอกเบี้ยให้ทันทีนะคะถึงแม้ว่าเงินนะคะยังไม่ได้ออกจากกระเป๋าเรานะคะระบบก็จะเริ่มคิดให้เลยนะคะระบบนี้ดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนของ participant นะคะ participant ก็คือ จะเป็นคนที่มาต่อเราหรือว่าคนที่เราชวนนะคะถ้าเกิดว่าเป็น manager ก็จะขึ้น4บรรทัดแบบนี้นะคะแต่ถ้าเราไม่ได้เป็นก็จะดูว่า referral นะคะก็ดูว่า เราชวนใครไปบ้างนะคะ รายละเอียดของคนที่เราชวนนั่นเองนะคะ ถ้าเป็น Manager นะคะท่านก็จะดูได้เหมือนกันนะคะว่าคนในองค์กรของเราเนี่ยมีใครบ้างนะคะการติดต่ออะไรยังไงนะคะถ้าเกิดว่ารายชื่อเข้ามาเนี่ยระบบก็จะส่งเมลให้เราช่วยดูให้ด้วยนะคะเพราะว่าถ้าไม่โอนเนี่ยระบบมันจะบล็อกนะคะบล็อก ID นั้นนะคะซึ่งถ้า จะปลดบล็อกเนี่ยค่อนข้างใช้เวลายุ่งยากพอสมควรนะคะ Manager ก็จะสามารถคีย์ให้ได้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ My Page นะคะ My Page คืออะไรนะคะ My Page ก็คือเป็นข้อมูลของเราเองนะคะ ข้อมูลของเรานะคะ ชื่อเล่นตรงนี้ก็กรอกไปให้เยอะที่สุดนะคะ ข้อสังเกตก็คือประเทศเนี่ยนะคะ ต้องเป็น Republic of Bitcoin นะคะถ้าไม่อย่างนั้นก็จะเล่น กันคนละภาคส่วนนะคะ ระบบ Republic of Bitcoin เนี่ยจะดีสุดเพราะว่าสามารถทำงานแลกเปอร์เซ็นต์ให้ได้เดือนละ 100% ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เราอาจจะใส่ชื่อเล่นไปนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ใส่ชื่อเล่นไปแล้วก็มาติ๊กให้โชว์ชื่อเล่นนะคะ ตรงนี้ก็เป็น Manager นะคะ โดยคลิกให้ Manager สามารถที่จะเห็นหน้าจอของเราได้นะคะ แล้วก็นี่คือ Referral ของเรานะคะ อย่างที่เราตั้ง nickname ไปเนี่ย เราก็สามารถให้ลิงก์โชว์เป็นเท่ากับ nickname เราได้นะคะ ไม่ต้องเป็นอีเมลก็ได้นะคะ เนาะเข้ามาดูเยอะๆนะคะ หน้าจอนะคะ เรามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็กดเซฟไปนะคะ ดูเยอะๆนะคะ จะได้เข้าใจ อันนี้ก็เป็น letter of happiness นะคะ หรือว่าทุกครั้งที่หลังจากที่เรา get help เสร็จแล้วเนี่ย เขาจะให้เราเขียนนะคะ letter of happiness นะคะ ก็เหมือนบรรยายความประทับใจนั่นเองนะคะ แล้วถ้าเราทำวิดีโอส่งด้วยเนี่ย ก็จะได้เพิ่มอีก 3% หรือ 5% นะคะ แล้วแต่นะคะ หลังจากนั้น MMM Extra นะคะ MMM Extra ก็คือการทำ task แลกเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ ก็คือหลักๆก็จะเป็นการโปรโมท community ของเราเนี่ยค่ะ ให้ คนเข้ามาเยอะๆนะคะ ถ้ายิ่งเยอะคนนะคะ ระบบจะยิ่งเสถียรและทุกคนก็เกิดการช่วยเหลือกันจริงๆนะคะ ก็คือ จะทำให้เกิด fair world หรือว่าเป็นโลกที่คนก็คือไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเลยนะคะ คือไม่ได้ทำให้ใครคนใดคนหนึ่งรวยเนาะ แต่ว่าทุกคนก็คือจะมี รายได้นะคะ อันนี้นะคะก็คือถ้าเราทำ task ทุกวันนะคะ ทุกๆวันให้เข้ามาทำวันละ1ครั้งนะคะ ถ้าเราทำเสร็จแล้วเราก็จะได้ ดอกเบี้ยนะคะ เพิ่มขึ้น 2.67% นั่นเองนะคะ ในส่วนของ Extra เนาะ ก็มีอีกวิดีโอนึงนะคะ ได้แสดงไปแล้วว่าทำยังไงเนาะ แล้วก็ส่วนของ Mavo ก็คืออย่างที่บอกเป็นเงินของเรานะคะ Mavo นะคะ ก็จะมีถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยก็คือพร้อมที่จะถอนได้เลยนะคะ สีน้ำเงินเนี่ยค่ะ ก็คือ ยังถอนไม่ได้นะคะ อย่างนี้เขาจะบอกว่า frozen ก็คือโดนแช่แข็งอยู่นะคะ แล้วก็จะปล่อยให้เราถอนได้วันที่นี้นะคะ สีน้ำเงิน ถ้าสีแดงนี่ยังไม่ confirm นะคะ ถ้าสีแดงก็คืออีกหน่อยก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวก็ถึงจะถอนได้นะคะ อย่างนี้ก็คือมีสิทธิ์ที่สามารถที่จะถอนได้นะคะ เราก็อาจจะคลิกดูตรง available for withdraw นะคะ เนี่ยค่ะก็จะประมาณ 10.63 หรือว่าตัวที่เป็นสีเขียวนี่คือเราสามารถกดขอความช่วยเหลือออกมาได้เลยนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะในส่วนของ Mavo เนาะ หลังจากนั้นนะคะ ในส่วนของบัญชีนะคะ บัญชีเนี่ยก็คือเราสามารถ add เลขกระเป๋า Bitcoin ได้หลายหลายอันนะคะ ไม่มีปัญหานะคะ แนะนำว่าไม่ต้องลบนะคะ ให้ add เพิ่มเข้าไปเรื่อยๆนะคะ การ add เลขบัญชีสมมุตินะคะ เนี่ยค่ะ ข้างบนนะคะ อย่างตัวเองเนี่ย เป็นคนที่มีหลายกระเป๋าจากหลายเว็บไซต์นะคะ ตรง account name เนี่ย ก็จะใส่ให้มันจำได้ว่ามาจากเว็บไซต์ไหนนะคะ รหัสอีเมลอะไรนะคะ ที่สำคัญก็คือตัว account number หรือว่าเลขกระเป๋าเงินของเราตรงนี้ค่ะ ต้องถูกนะคะ บิตจะได้เข้ากระเป๋าเรานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใส่ผิดเนี่ยมันเอาคืนไม่ได้นะคะ ก็โอเคนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะ ตรง Account ก็มีประมาณนี้นะคะ เอาไว้ add กระเป๋าบิตของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็น message นะคะ จากทางแอดมินนะคะ ว่าต้องการจะแจ้งเราเรื่องอะไรนะคะ ก็จะเป็น message นะคะ เป็นเรื่องๆไปนะว่าตอนนี้คนนี้เป็น referral ของเรานะ โบนัส default แล้วนะ สามารถกดได้เลยอะไรเงี้ยนะคะ ส่วน support นะคะ support ตัวนี้เนี่ยเอาไว้เขียน เวลาเรามีปัญหา หรือว่าเรามีคำถามสงสัยนะคะ ก็สามารถ create นะคะ create ticket ได้นะคะ ว่าจะถามเขาเรื่องอะไรนะคะ ก็ลองเลือกหัวข้อดูนะคะ ถ้าหัวข้อไม่มีก็เลือกเป็นอื่นๆนะคะ แล้วก็ใส่ไปว่าหัวข้ออะไร จะถามเรื่องอะไรนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ อยากถามเรื่อง Bitcoin นะคะ ก็ถามเขาไปว่า ขอถามได้ไหมว่าถ้าฉันจะขาย Bitcoin ให้downline ฉันได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ตอบมานะคะ ก็ ดีมากๆเลยนะคะ ทุกปุ่มของแท้เนี่ยทุกปุ่มทำงาน working หมดเลยนะคะ ต่างจากของปลอมเนาะของปลอมนี่บางปุ่มก็มีเฉยๆนะคะ แต่กดเข้าไปก็กดไม่ได้นะคะ information นี้ส่วนมากก็จะเป็นที่ได้ใช้นะคะ เป็น news นะคะ news นี่ก็คือ เป็น news จาก community นะคะ ว่ามีเรื่องแจ้งให้ทราบเรื่องอะไรบ้างนะคะ อย่างล่าสุดก็คือเป็น weekly news จากเซอร์เก้ท่านเซอร์เก้นะคะ ก็มาดูวิดีโอว่าท่านพูดว่าอะไรนะคะ ก็ จะได้เก่งภาษาอังกฤษไปในตัวนี่นะคะ หลักๆนะคะ ก็เว็บ MMM ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แต่ก็ อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ เข้ามาเล่นมาดูกันบ่อยๆนะคะ ลอง นึกภาพทำความเข้าใจกับมันนะคะ ช่างสังเกตนะคะ ดูเลยนะคะว่า ซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยมีอะไรบอกเราบ้างนะคะ ก็คือสำคัญหมดเลยนะคะ ยังไงก็ลองเข้ามาเล่นดูเนาะ แล้วก็ระวังกันนิดนึงในเรื่องของ ที่เราจะทำให้ระบบคิดว่าเราเนี่ยเล่นหลายรหัสนะคะ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้เจตนาไม่ได้เล่นหลายรหัสเนี่ยนะคะ แต่ถ้าอะไรที่มันเป็นความเสี่ยงนะคะ ที่จะทำให้ระบบจะมีการคิดว่าเราเล่น หลายรหัสเนี่ยให้เลี่ยงไปเลยนะคะ เพราะว่า ไม่อย่างนั้นเวลาโดนดองเนาะเรียกว่าโดนดองมันจะยาวนานมากนะคะ เกือบ2 เดือนนะคะ ที่ GS เราจะไม่มานะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ สมมติว่าอยู่ ที่พักเดียวกันหรือว่าอยู่แมนชั่นหอพักที่ มีคนเล่นเน็ตเยอะๆเนี่ยค่ะเราก็ต้องให้มั่นใจนะคะว่า เราล็อกอินอินเทอร์เน็ต IP นั้นอยู่ ID เดียวนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีหลาย ID เนี่ยพอระบบมันคิดนะคะว่า คนนี้น่าจะเล่นหลายรหัสขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเกิดการโดนดองขึ้นมาแล้วก็ต้องใช้เวลานานเลยทีเดียวนะคะ ที่จะไม่โดนดองนะคะ ประมาณนั้นเนาะเราก็ป้องกันไว้ก่อนนะคะ เยอะดีกว่าน้อยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ มีปัญหาสงสัยก็แอดไลน์มาถามได้นะคะ ยินดีค่ะ